ท่านผู้ชมเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันถูกพูดถึงมาสักพักใหญ่ครับ ผมกำลังหมายถึงเนี่ยครับเครื่องหมายนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร คุยกันอยู่2คำครับยุบไม่ยุบเลิกไม่เลิกปรับไม่ปรับเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ปรากฏว่าผมทวนความนิดหนึ่งครับเมื่อวานนี้ตัวท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านไปที่กอ.รมณ. แล้วปรากฏว่าก็มีคุณสุทินคลังแสงไปด้วย แล้วก็มีบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับข้าราชการประจำ ท่านผู้ชมเห็น CG ที่ผมตั้งไว้ใช่ไหมครับ มีคำอยู่คำหนึ่งคือรัฐซ้อนรัฐถูกพูดถึงเยอะมากครับเอ๊ะรัฐซ้อนรัฐเกิดขึ้นจริงหรือไม่มันเป็นยังไงแล้วยุบไม่ยุบเรียมตามมาหลังจากนี้แน่นอนหมายถึงคำตอบของคำถามเนี่ย ปรากฏคุณเศรษฐาก็แถลงอย่างชัดเจนเมื่อวานนี้บอกว่าไม่ยุบครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคงมีการปรับเปลี่ยนไปตามภารกิจต่างๆตามแต่รัฐบาล และก็ยืนยันว่าจะไม่ยุบเรื่องนี้ ขณะที่คุณสุทินก็พูดเช่นเดียวกัน ว่าแนวคิดเรื่องการยุบนั้นคงจะไม่ยุบ แต่บทบาทต่างๆก็คงต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม แต่กระบวนการ IO ก่อนหน้านี้ก็เคยพูดไปแต่ว่าทำก็ทำเป็นจุดที่เหมาะสม IO ก็คือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าเวลามันผ่านพ้นมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เป็นกระแสเต็มไปหมดเลยครับถูกพูดถึงทั้งในโลกทั่วไปแล้วก็สาธารณะหรือกระทั่งโลก Social Media ปรากฏว่า ล่าสุดวันนี้ตอนช่วงกลางวันเนี่ย สื่อมวลชนอาวุโสผู้บริหารสื่อมวลชนอาวุโสคุณอดิศักดิ์ลิมปรุ่งพัฒนกิจนี่นะครับก็โพสต์บอกว่าใน X นะบอกว่า ขอไม่เห็นด้วยกับคุณเศรษฐาที่ประกาศเอาใจทหาร ไม่มีแนวคิดยุบหน่วยงานมีหนำซ้ำยังไปเพิ่มบทบาทหน้าที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานราชการอื่นๆคุณเศรษฐาก็ไป quote ทวิตขอไป quote X เดี๋ยวนี้เป็น X บอกว่าไม่ได้เอาใจทหารครับเอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมก็พูดไปแล้วว่าการทำงานของหน่วยงานนี้จะต้องเน้นเรื่องการพัฒนา ไม่ใช่แค่ป้องกันอย่างเดียวตามที่ได้เสนอข่าวไป ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุทธิชัยหยุ่น คือคุณสุทธิชัยก็ โพสต์ใน X นะครับบอกว่าสงครามเย็นหมดยุคคอมมิวนิสต์กลายเป็นมิตรสนิท ของรัฐบาลนี่นะครับ ปรากฏว่า คือคุณสุทธิชัยตั้งหัวข้อแล้วเอาไปไลฟ์ ใน Social Media ส่วนตัววิเคราะห์เรื่องนี้แต่คุณเศรษฐาก็เอาไป quote แล้วก็บอกว่า ไม่เคยไม่รับฟังไม่เคยไม่สนใจครับแต่เป็นการเห็นต่างแล้วจะพยายามพัฒนาทุกๆองค์กรให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเน้นย้ำให้หน่วยงานนี้เน้นไปเรื่องการพัฒนาและดูแลพี่น้องประชาชนประมาณนี้ เรื่องของเรื่องประมาณนี้ เชื่อว่ามีความเห็นที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เชื่อด้วยว่า ประวัติศาสตร์เนื่องในว่าหน่วยงานนี้มันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วครับ นานมากๆจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยตอบคำถามกันมันคงไม่ได้บทสรุปในช่วงวันนี้วันพรุ่งหรอกครับ แต่ข้อมูลต่างๆในเบื้องลึกที่มาที่ไปมันน่าสนใจ ท่านผู้ชมย้อนกลับไปนี่ไกลหน่อยนะครับไกลหน่อยนะ ย้อนไปในยุคปี 2500 ต้นๆนะครับช่วงสงครามเย็น ย้อนกลับไปไกลหน่อย ช่วงนั้นเนี่ย มีการ เฝ้าระวังเรื่องการ สวามิภักดิ์ต่อกลุ่มคอมมิวนิสต์แบบนี้ ลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับที่ถูกเผยแผ่เข้ามา และก็ปรากฏว่าก็พยายามจะมีการไปป้องกันปราบปรามหรือกระทั่งสกัดด้วย ผมทวนความไม่เห็นแบบนี้นะครับในสมัยจอมพลถนอมกิติขจรครับประมาณปี 08 หน่วยงานนี้เริ่มต้นขึ้นมา อธิบายแบบนี้นะครับค่อยๆไล่เรียงไปนะครับเขาจัดตั้งขึ้นมาเป็นกองหนึ่งนะซึ่งเป็นการจัดตั้งขึ้นมาด้วยมติครม.แล้วเป็นการจัดตั้งขึ้นมาโดยพระราชบัญญัติจัดระเบียบข้าราชการ คือเป็นกฎหมายปกติ แล้วเอากฎหมายฉบับนี้ ไปตั้ง หน่วยงานนี้ขึ้นมาเป็นกองบังคับการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์บกปค.แบบนี้ ถามว่ามีอำนาจอะไรเขาใช้อำนาจตามกฎหมายฉบับเดิมที่มีอยู่ก็คือพระราชบัญญัติป้องกันและป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ปี 2495 คือตั้งหน่วยงานนี้มาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้ฉบับเดิมตั้งต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ลุยเรื่องการแก้ไขป้องกันปราบปรามคอมมิวนิสต์ตามชื่อเลยครับ ปรากฏเวลามันผ่านพ้นไปเรื่อยๆเวลามันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลามันผ่านมาจนถึงยุคหนึ่งอะครับ นี่คือกฎหมายฉบับนี้ นี่นะครับ สมัยคุณชวนหลีกภัย จากปี 08 นะปี 08 ช่วงปี 15 ขยับมาเรื่อยๆหลายสิบปีนะครับ จนประมาณปี 42 43 43 ประมาณนั้น รัฐบาลคุณชวนหลีกภัยไปยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ นี่ครับกอ.รมณ. ตอนนั้นแปลงร่างมาเป็นกอ.รมณ. แล้วเนี่ยนะยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับเพียงแต่ถูกลดบทบาทมาเรื่อยๆเพราะคอมมิวนิสต์ไม่มีแล้วไปทำเรื่องความมั่นคงอื่นบ้างไปทำเรื่องยาเสพติดบ้างไปทำเรื่องภัยพิบัตินู่นนั่นนี่บ้างต่างๆพอยกเลิกกฎหมายฉบับนั้นเป็นต้นไปเนี่ยกอ.รมณ. เหมือนถูกลดบทบาทไปโดยปริยาย และดูเหมือนไกลๆว่าจะสิ้นสภาพไปในอมิช้าหรือไม่ ปรากฏเวลาผ่านพ้นไปสัก6 ปีได้ รัฐบาลท่านชวนหลีกภัยรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรผ่านพ้นไปเรื่อยๆกระทั่งการรัฐประหารปี 49 อะครับ หลังรัฐประหารเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่า พลเอกสนธิส่งไม้ต่อให้กับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ ไปตราพระราชบัญญัติ ความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปี 51 ไปตราเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัตินะครับในสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะ และปรากฏว่าก็ไปตั้งไอ้หน่วยงานกอรมนเนี้ย ขึ้นมาเป็นหน่วยงานหลักเลย มีความชัดเจนมีความเป็นหลักเป็นแหล่งเกิดขึ้นตามกฎหมายฉบับนี้พูดได้ง่ายพรบความมั่นคงใช่ไหมก็มีหน่วยงานคือกอรมน อยู่ในกฎหมายฉบับนี้ด้วย ดังนั้นนะวันนั้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ10กว่าปีเนี่ยนะครับ16ปีเนี่ยนะกอรมนกลับมามีอำนาจเต็ม แล้วขยับขึ้นหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าจบยังยังนะครับยังนะครับ ปรากฏว่าย้อนกลับไปไม่ถึงปี57เวลาขยับมาเรื่อยๆตอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คสช.เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย อำนาจเพิ่มขึ้นมาอีกครับ เพิ่มอำนาจงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปภ.ซึ่งปภ.เขาก็มีหน้าที่อยู่แล้ว สังกัดกระทรวงมหาดไทย อันนี้ดึงปภ.เข้ามาด้วยหมายถึงว่าดึงหน้าที่ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยขึ้นมาด้วย แล้วก็ดึงสอบต.ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ จังหวัดชายแดนใต้ มาอยู่ใต้กอรมนด้วยนะ แล้วก็มีเปิดช่องให้นิดนึงครับแก้ไขกฎหมายว่าตีความนิยามความหมายความมั่นคงได้กว้างมากขึ้น เอาประมาณนี้ก่อนนี่คือที่มาที่ไป สรุปง่ายๆว่าจากเดิมที่ไปปราบปรามลัทธิคอมมิวนิสต์ พอคอมมิวนิสต์หมดไปก็แปรเปลี่ยนไปดูเรื่องยาเสพติดไปดูเรื่องความมั่นคงภัยอื่นนู่นนั่นนี่ แล้วก็ยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆในโครงสร้างมีทั้งทหาร มีทั้งตำรวจมีทั้งพลเรือนมีทั้งหน่วยงานราชการกระทรวงทบวงกรมเดี๋ยวผมจะกางให้เห็นครับ ว่ามันทับซ้อนหรือไม่ วันนี้ผมนั่งคุยกับพลโทภราดร พัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติครับ เป็นหนึ่งในบอร์ดของกอรมนต้องไปนั่งด้วย เมื่อตอนที่เป็นเลขาสมช.รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ไปนั่งอยู่ในบอร์ดกอรมน แล้วก็ต้องวางแผนในบางจุดบางช่วง พลโทภราดรชี้เรื่องนี้น่าสนใจนะครับบอกว่า ระวังภาวะรัฐซ้อนรัฐนะซึ่งหลายคนอยากจะรู้คำนิยามนี้จริงๆว่าไอ้รัฐซ้อนรัฐมันเป็นยังไง ลองฟังมุมเนี้ยจากพลโทภราดรดูแล้วมันรัฐซ้อนรัฐจริงไหมครับ
ฉะนั้นมันก็เกิดสองขาขึ้นรัฐซ้อนรัฐในการบริหารนะเพราะว่ากรมนก็มีงบประมาณของตัวเองเลย พอไปแก้พอเรื่องปัญหาภาคใต้รัฐบาลก็มอบให้กรมนเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ฉะนั้นทุกหน่วยต้องมาอยู่ใต้ร่มธงของกรมน ก็มีงบเป็นหมื่นหมื่นล้าน 20,000 กว่าล้านหมื่นล้านไล่มาเรื่อยนะจนมา4 ปีสุดท้ายก็ถึงจะเป็นหลักพันล้าน 9,000 ล้าน 8,000 ล้านจนปัจจุบันเนี่ยคือ 7,000 ล้าน ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นทหารมีงบสองขา ในส่วนของกองทัพบกกลาโหมขาหนึ่ง
ครับ
แล้วในส่วนของกรมน
กรมนอีกขาหนึ่ง
ขาหนึ่งถูกต้องใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ซ้อน รัฐซ้อนรัฐในเชิงงบประมาณก็ด้วยนะ
ถูกต้องและในอำนาจหน้าที่ด้วยเพราะทำให้ทหารเนี่ย
ถูกไหม
ไปสั่งข้าราชการพลเรือนและตำรวจได้เพราะในกฎหมายกรมนก็ชัดเจนว่าผู้ว่าราชการจังหวัด
อ่า
เป็นผอ.รมนจังหวัด
อ่า
หน้าผู้ว่าก็ดูเท่
เออ
แต่พอเงยหน้าขึ้นมาอ้าวนายคือปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืมอืมอืม
แต่นายอีกขาหนึ่งในกฎหมายบอกว่าแม่ทัพภาค เป็นผอ.รมน.ภาคแล้วเป็นผู้บัญชาของกอ.รมณ.จังหวัด
ภาค ก็คือผู้ว่า
ผู้ว่า ก็เลยต้องไปอยู่ใต้ แม่ทัพภาคด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมสิ่งที่เสแมวพูดเนี่ยเราลงลึกกันต่อนะครับท่านผู้ชมผมพาเข้าไปดูโครงสร้าง ของกอ.รมณ. ผอ.กอ.รมณ.เนี่ยคือตัวท่านนายกโดยตำแหน่งก็คือตัวท่านนายกเศรษฐาณวันนี้นี่แหละครับ แล้วรองผอ.เนี่ยคือท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับโดยตำแหน่งนะณวันนี้ก็คือท่านพลเอกเจริญชัยหินเทาโดยตำแหน่ง แล้วเลขาธิการของกอ.รมณ.ก็คือเสนาธิการทหารบกครับ มีโครงสร้างระดับสูง3คนแบบนี้ แต่ด้านล่างอยากให้ดูว่าเขาแบ่งเมื่อสักครู่เสแมวพูดเนี่ยเขาแบ่งเป็นกอ.รมณ. 4ภาค เห็นไหมครับ แล้ว ภาค1ภาค2ภาค3ภาค4แล้วก็มีกอ.รมณ.ระดับจังหวัดด้วยนะ ขวามือขวามือเห็นไหมครับแล้วก็มีศูนย์อำนวยการจัดตั้งตามสถานการณ์ผมขีดเส้นใต้ ไอ้ตรงภาค1 2 3 4แล้วก็กอ.รมณ.จังหวัดเนี่ย คนที่เป็นผอ.กอ.รมณ.จังหวัดเนี่ยคือท่านผู้ว่านะครับ ท่านผู้ว่านะแล้วคนที่เป็นผอ.กอ.รมณ.ภาคเนี่ยคือแม่ทัพแต่ละภาคแม่ทัพภาค1 2 3 4ดังนั้นท่านผู้ว่า หมวกหนึ่งที่เสมาอธิบายคือหมวกหนึ่งเจ้านายคือปลัดกระทรวงมหาดไทย อีกหมวกหนึ่งเจ้านายคือ แม่ทัพภาคครับ มันเลยเป็นข้อกระรัฐซ้อนรัฐนี่คือเฉพาะตัวอย่างเท่านั้นนะ เฉพาะตัวอย่างดูลึกลงไปกว่านี้ครับท่านผู้ชมลองไปดูโครงสร้าง ในกฎหมายฉบับนี้ ตำแหน่งแห่งที่ต่างๆในบอร์ดของกอ.รมณ.ต้องมานั่งประชุมกันเนี่ยนะครับ มีทั้งตัวท่านนายก ผู้บัญชาการเหล่าทัพ มีทั้งปลัดกระทรวงดูนะครับนี่ครับ มาตรา10ท่านนายก รัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรียุติธรรม รัฐมนตรี DAS ปลัดกระทรวงต่างประเทศปลัดมหาดไทยอัยการสูงสุดเลขาธิการสมชผอ.สำนักข่าวกรองแห่งชาติผอ.สำนักงบประมาณผบ.สูงสุดผบ.ฐานบกผบ.ฐานเรือผบ.ทหารอากาศผบ.ตร. พอแล้วเอาแค่นี้พอ คือพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเชิงโครงสร้างไม่ได้มีแค่นี้ครับ แต่มันมีเรื่องงบประมาณด้วยเช่นผมสมมติ ถ้ามีงบประมาณกองทัพบกกองทัพบกก็จัดตั้งไปงบประมาณแต่ละปีแต่งบประมาณของกอ.รมณ.มันก็ต้องไปอยู่ในด้วยมันเป็นเรื่องความมั่นคงอ่ะ เนี่ยครับดังนั้นอยากให้ฟังอีกบางช่วงทูเพราะว่า ผมคุยกับเสแมวเนี่ยอีกช็อตหนึ่งเนี่ยนะ ลองให้เสแมวลงลึกขึ้นหน่อยว่าหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดเมื่อสักครู่หมวกหนึ่งอยู่ในกอ.รมณ.หมวกหนึ่งฉันก็เป็นอยู่กระทรวงฉันเนี่ย มันทำงานลำบากครับลำบากอย่างไรฟังเสแมวดูครับ
จากคำจำกัดความเนี่ยนะในเรื่องไอ้เรื่องของความมั่นคงเนี่ย
เพิ่มเลย
ไปพ่วงท้าย รวมทั้ง
ดัง
กิจการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ตามพรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็กลายว่ากอ.รมณ.ก็ไปครอบหัว ไอ้การแก้ไขปัญหาบรรเทาสาธารณภัยซึ่งมหาดไทยเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วจริงไหม
ใช่
แล้วก็มีพระราชบัญญัติอยู่แล้วนะแต่อันเนี้ยมันไปใหญ่กว่า
โอ้โห
ประกอบกับเรื่องแก้ปัญหาภาคใต้เหมือนกันมีพรบสบตบริหารอยู่แล้ว
ใช่
คสช.ก็ไปเลิกบางมาตราซะ ไม่ให้มีอำนาจ แล้วก็เวลาจัดโครงสร้างแก้ไขปัญหาก็เอาสบตไปอยู่ใต้กรมนเมื่อก่อนมันต้องคู่กันไอ้ปราบปรามดำเนินการไปพัฒนาตามไป
ใต้ ใช่ ครับ
ตอนหลังไม่ใช่ อ้างว่าเป็นความมั่นคงต้องกางร่มคุม
และไงสมมติมียาเสพติดที่เชียงราย
ครับ
ก็ต้องประกาศพื้นที่ความมั่นคงตรงนั้นอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่ต้องเพราะปัจจุบันเนี่ยเขาจะประกาศไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วจริงๆเนี่ยเพราะว่าเขาประกาศค่อนข้างจะครอบคลุมไว้อยู่แล้วถูกต้องใช่
ว่าจุดนั้นพื้นที่นั้นพื้นที่อย่างนี้
ถูกต้องใช่ถูกต้อง
เข้าไปตะครุบได้เลย
นั่นล่ะถูกต้องใช่ครับ
คุณพูดง่ายๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.
ครับ
หรือเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ครับ
เราก็มีหมวกหนึ่งงวงงานภารกิจประจำ
เนี่ยมันก็คือหน่วยงานมีผู้บัญชาสองขา
โอ้โห
ขาที่ของกรมน แบบถ้าปปสเนี่ยก็มีขาของยุติธรรม
ยุติธรรม
อย่างเงี้ยถูกต้อง
อ๋อนี่คือเนี่ยไอยกตัวอย่างรัฐซ้อนรัฐถูกไหม
นั่นแหละครับถูกต้อง
ผมมีเวลาแค่นี้ผมกวนอีก30วิก่อนจบเรื่องนี้นะครับไม่มีเวลาเล่าต่อเดี๋ยวรอเพราะว่าต้องมีเรื่องที่ให้วิเคราะห์ต่อแต่ทิ้งไว้2เรื่อง เสมาบอกว่า จริงๆกฎหมายพรบความมั่นคงแบบนี้เนี่ยทั่วโลกมีนะครับประเทศที่เป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยแต่เขาเอาพลเรือนนำทหาร เขาเอาพลเรือนเช่นมหาดไทยเช่นตำรวจนำทหารอันนี้เนี่ยจากตัวท่านนายกลงมาเป็นผบ.ทบ.เลยครับ อันนี้อีกช็อตหนึ่งที่พูดถึงอันนี้คือกระบวนการ I.O. ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรซึ่งมีหน่วยงานหนึ่งทำหน้าที่ตรงนี้ด้วย ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือ เคยเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงปี 2-3 ปีที่ผ่านมาผมทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนมีมุมวิเคราะห์อีกเยอะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้เห็นคอนเซ็ปต์ รู้จักกอ.รมณ.ก่อน
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย